สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน นายวัดจำเริญนะครับเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติกัมพูชา ได้ออกมาปฏิเสธนะครับรายงานที่มีการระบุว่า กัมพูชานะครับจะลดจำนวนคณะนักกีฬาที่จะส่งมาแข่งขันกีฬาซีเกมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ประเทศไทยของเราจาก หนึ่งพันห้าร้อย คน เหลือเพียง ห้าสิบเจ็ด คนว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ โดยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติกัมพูชาไม่ทราบตัวเลขดังกล่าว และย้ำว่าการเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมของกัมพูชา หรือการไม่เข้าร่วมนั้น ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ข้อพิพาทพรมแดนที่กำลังดำเนินอยู่ และนะครับท้ายที่สุดแล้วจะต้องได้รับการตัดสินจากรัฐบาลกัมพูชานะครับ ซึ่งกัมพูชาออกมาปฏิเสธรายงานนะครับ ว่าจะส่งกีฬานักกีฬานะคณะนักกีฬาเหลือเพียง ห้าสิบเจ็ด คนจาก หนึ่งพันห้าร้อย คน อย่างที่นะครับทาง ผู้จัดงานก็คือคณะกรรมการทางไทยเราเนี่ยได้ประกาศจำนวนนักกีฬามาเมื่อหลายวันที่แล้วนะครับ ว่ากัมพูชาลด นะครับปริมาณนักกีฬาจาก หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ ซึ่งเยอะนะ ลงมาเหลือเพียง ห้าสิบเจ็ด คนนะครับ ในการแข่งขันซีเกมปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งไทยเราจะเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีที่จะถึงนี้นะครับ นะครับ ถือว่านะครับเป็นการออกมาปฏิเสธนะของนายวัดจำเริญ ซึ่งผมดูแล้วมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยครับว่า เขาจะเอายังไงครับประเทศนี้เพราะว่า ตอนแรกนายวัดจำเริญก็มาพูดนะเมื่อครั้งก่อนว่า ประกาศยืนยันนั่งยันนอนยันว่าจะส่งมา หนึ่งพันห้าร้อย คน นะครับ แต่พอผ่านมาแล้วนะครับคณะกรรมการจัดงานของเราเนี่ย ก็ได้มาแจ้งว่ากัมพูชาส่งรายชื่อมาแค่ ห้าสิบเจ็ด คน แต่มาวันนี้นายวัดจำเริญเนี่ย ก็มาพูดอีกไปในรูปแบบหนึ่งครับว่า จะส่งกี่คนจะไปหรือไม่นะจะมาแข่งขันที่เมืองไทยเราหรือไม่ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลแล้วครับตอนนี้ นะครับ ก็แสดงว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนนะก็ต้องดูผลของกรณีพิพาทในชายแดนเราก่อนนะว่า กัมพูชาจะได้ส่ง จำนวนนักกีฬามากี่คนนะครับ ซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีกีฬาของเรานะครับ ก็ออกมายืนยันนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ยืนยันนะครับว่า จะทำทุกวิถีทางในการบอยคอตนะครับ ไม่ให้กัมพูชามาแข่งขันครั้งนี้ ก็ในในมุมมองผมนะก็ก็มันมีหลายเหตุผลครับ จริงครับกีฬาเนี่ยเป็นเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีเนี่ยเป็นเรื่องดีครับ ก็อยากให้กัมพูชามาแข่งนะ แต่ถ้าเกิดว่ากัมพูชามาแข่งแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับนักกีฬากัมพูชาไม่ว่าจะเป็น โจรผู้ร้ายนะครับ หรือว่าเป็นอุบัติเหตุอะไรก็ตามแต่เนี่ย บอกตรงเลยครับไทยเองก็ไม่มั่นใจเลยละครับ ว่ากัมพูชาจะออกไปออกข่าวอย่างไร อาจจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวนะครับ หรืออาจจะเป็น กรณีทำให้เกิดได้ไม่คุ้มเสียขึ้นมา อันนี้เนี่ยผมไอ้ไอ้ส่วนนี้ผมเห็นด้วยกับ ทางรัฐมนตรีกีฬาของเรานะ ว่าเวลามันเสียเนี่ยมันมันไม่คุ้มได้ เช่นเดียวกันครับกับทางกัมพูชาอยากจะส่ง ไม่ว่าจะเป็นทหารหารหรือว่าประชาชนที่รับบาดเจ็บเนี่ยเข้ามารักษาในโรงพยาบาลในไทย ทางคณะแพทย์พยาบาลของเราก็ได้เอามาแถลงการมาพูดนะครับผ่านสื่อโซเชียลก็มี ข้อความคล้ายๆกันนี่แหละครับว่า เราไม่รังเกียจหรอกที่จะรับมารักษา แต่ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมาจากกัมพูชาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย นะครับ มันมันจะเข้าข่ายที่ถ้าเกิดเข้าไปทำ fake news อีกบอกว่าทางแพทย์พยาบาลเราเนี่ย ทำให้เขาต้องเสียชีวิตหรือ นะครับพิกลพิการไปเนี่ย ใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้ครับแล้วก็ยังมี fake news ออกมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคือมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะเป็นเรื่องที่ชาวโลกเขาไม่มีใครทำพูดในเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็เข้าใจนะที่ท่านรัฐมนตรีกีฬาว่าถ้ามาแล้วไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างนะเพราะว่าเขาคุยกันเขาคุยจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนักกีฬาเขาพันห้าร้อยคนเราดูแลไหวอะถึงแม้ว่าทางมนตรีซีเกมนะครับจะได้มาระบุว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามเขาได้จริงครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามประเทศใดประเทศหนึ่งที่เป็นสมาชิกซีเกมเข้ามาแข่งขันได้หรอก แต่นะครับในพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยเสี่ยงหรือไม่นะครับถ้าให้กัมพูชาเข้ามาแข่งขันแล้วถ้าเกิดเขามีอุบัติเหตุ หรือนะครับนักกีฬาเขาลงมาจากโรงแรมเดินไปเข้าเซเว่นแล้วเจอวัยรุ่นไม่รู้เรื่องมาแล้ว ทะเลาะกันมาแล้วไปวิ่งชนแล้วเกิดเขาไปชนกระจกขึ้นมาเนี่ยเขาจะหาว่าเราเนี่ยไปทำร้ายนักกีฬาเขาหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวก็ฟ้องไปถึง ยู เอ็น แล้วแย่เลยนะ เป็นอย่างนั้นนะครับเอาจริงนะ เราไม่ได้มีอะไรเลยจิตใจเราบริสุทธิ์นะแต่ว่ามันเข็ดขยาดนะ นะครับรู้สึกเข็ดขยาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้แต่ต้องอะไรเข้าไปเนี่ยผมคิดว่ามัน โอ้โหก็ถึงขั้นว่าดูหมิ่นปริญญาดุษฎีบัณฑิตของรามคำแหงเนี่ย ผมคิดว่ามันเหมือนบอกว่าจะเอาไปคือทิ้งลงชักโครกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่เราประเมินได้เลยว่า วิธีคิดเนี่ยมันแบบ ไม่มีใครเขาคิดกันแบบนี้ระบบการศึกษาการเมืองอะไรพวกนี้มันไม่เกี่ยวข้องกันนะ ไม่ควรจะพูดแบบนี้นะครับ สำหรับนะครับ การแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นนัดสำคัญเลยนะครับของชบาแก้วของเรานะอย่าลืมนะครับ หลังจากที่นัดแรกเราสามารถเอาชนะอินโดนีเซียมาได้เจ็ดประตูต่อศูนย์ พรุ่งนี้เราจะลงสนามในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ชบาแก้วของเรานะครับฟอร์มการเล่นดีมากนะครับพรุ่งนี้เจอกับกัมพูชาครับ ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแฟนบอลทุกท่านช่วยให้กำลังใจชบาแก้วด้วย เพราะว่าในแมตช์นี้นะครับเราจำเป็นจะต้องยิงให้ได้เยอะเหมือนกันเพราะว่านัดที่แล้วนะเวียดนามยิงกัมพูชามาหกประตูต่อศูนย์ เราควรจะยิงได้เยอะกว่านั้นครับเพื่อผลต่างประตูได้เสีย แน่นอนครับเรามีโอกาสเข้ารอบอยู่แล้วแหละกับเวียดนามนะแต่นะครับ เข้าสองทีมแต่ถ้าเราได้เป็นที่หนึ่งของสายนะครับมันก็จะแข่งง่ายขึ้น เราควรจะดูผลต่างประตูได้เสียเราควรจะทำสกอร์เยอะนะครับในวันนี้ ในเย็นนี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคน ช่วยกันเชียร์นะครับ การแข่งขันที่เมืองไฮฟองประเทศเวียดนามนะครับสำหรับ ฟุตบอลหญิงหรือชบาแก้วของเรานะครับก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่แฟนบอลไทยหลายๆคนรอติดตามชมครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพลาดไม่ได้ครับถ่ายทอดสดทางททบห้า เอ เอส Play บี จี Sport True Vision Now เพจ เอฟ เอ Thailand นะครับ Thailand Women Football และก็ YouTube ช้างศึกนะครับ อย่าพลาดนะครับวันนี้แหละครับช่วงบ่ายนะ วันที่เก้าสิงหาคมนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับนะมีข่าวอยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติของเราซึ่งตอนนี้ค้าแข่งอยู่กับซัปโปโรนะครับเมื่อวานนี้นะครับซัปโปโรเปิดบ้านชนะซางานโทสุนะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้นะครับโอกาสลุ้นเพลย์ออฟนะครับรออยู่ข้างหน้าอยู่นะ ถ้าเกิดว่าซัปโปโรเนี่ยทำผลงานได้ดีก็มีโอกาส ที่จะไป เพลย์ออฟในการเลื่อนชั้นไปเจลีกนะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ทางซัปโปโรกำลังพยายามทำผลงานนะครับตอนนี้ซัปโปโรอยู่ที่อันดับสิบของตาราง เจ ทู นะครับยังมีโอกาสนะ ยังมีโอกาสที่จะถ้ามีผลงานดีๆชนะไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีโอกาส ได้เข้าไปเพลย์ออฟเขาจะเอาสามทีมเพลย์ออฟเนี่ยเข้าไปเล่นในเจลีกวันเนี่ย เราก็รอลุ้นครับอยากให้นะครับจาก เจ ทู ขึ้นมา เจ วัน เหมือนกันครับ แฟนบอลไทยทุกคนก็ให้กำลังใจน้องเช็คเสมอนะครับสำหรับการแข่งขัน ที่เจลีกทูเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายครับเพราะว่าทางญี่ปุ่นเองเนี่ยบางครั้งก็จับเจ้าเช็คแล้วนั่งสำรองเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่แฟนบอลไทยทุกคนเนี่ยก็รู้ดีครับว่าการไป ค้าแข่งที่เจลีกไม่ใช่ว่าเราจะได้ลงแข่งขันง่ายๆนะ เพราะว่าทางญี่ปุ่นเขาเนี่ยเขาก็ บางทีมนะหลายๆทีมเขาก็เป็นชาตินิยมเหมือนกัน เขาก็ใช้นักเตะของเขาลงในสนามมากกว่านักเตะต่างชาติ นะครับดังนั้นนะครับ เจ้าเช็คก็ต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งแหละ นะครับในการที่จะ เป็นตัวจักรสำคัญนะแสดงผลงาน เป็นตัวหลักตัวแกนที่ ซัปโปโรขาดไม่ได้นะครับ ก็ขอให้ซัปโปโรสามารถลุ้นเข้าไปเพลย์ออฟได้กันแล้วกันครับ สำหรับนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะว่า มีนะครับ เพื่อนๆที่เขาทำเพจทำ YouTube เนี่ยเขาเอา นักฟุตบอลนะอย่างจูดเบลนะเอราวันการิเย่เนี่ย หรือว่านะครับเอริคคาวเนี่ยเอามาลง ในทีมที่เป็นทีมชาติไทยของเราในชุดนี้บวกเข้ากับเบนเดวิดนะครับกันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวร เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาสุภโชคสารชาตินะ นะครับหลายๆคนนะครับ รวมทั้งโจนาธานเข็มดี ผมคิดว่าดีนะ ถ้าเกิดอิชิตัดสินใจทำแบบนี้เนี่ยมันมันจะเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่มายากหน่อยนะ ผมบอกไว้เลยครับว่า ทางจูดเบลเนี่ย นะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะได้มาหรือไม่ รวมทั้งเอริคคาวด้วย แต่สำหรับเอราวันกาดิเย่เนี่ยถ้าคุยดีๆนะถึงแม้ว่าจะเป็น FIFA Day หรือเปล่าเอราวันอาจจะมา ถ้าสามารถมาได้นะครับ แต่ผมคิดว่านะการเตรียมทีมแบบนี้มันควรจะลากยาวไปถึงนู่นแล้วครับเดือนตุลาที่เป็นทัวร์นาเมนต์ major เลยคือพบกับทีมชาติไชนีสไทเปนะที่จะมาเยือนเราเนี่ย ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญแล้วก็การเรียก เรียกนะครับนักเตะจากยุโรปการเริ่มเรียกมาเนี่ยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างว่า ทีมชาติไทยเราเนี่ยมีมีการเปิดกว้างทางด้านการทำทีมโปรแล้ว มันจะทำให้การเรียกนักเตะคนอื่นๆนะ อย่างเอเดียนสคอกมาสกอตคอนสเตเบิลหรือว่าเฟลิกพาร์เคแล้วก็พิรวัตรฟินบาวอย่างเงี้ยครับจะเรียกง่ายขึ้นแต่ตอนนี้นะในสายตาผมนะครับถ้าจะเรียกนักเตะ จากยุโรปนะครับเข้ามาทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราช้างศึกของเราตอนนี้ นักเตะที่สามารถเรียกมาได้และมีโอกาสเปอร์เซ็นต์มาง่ายที่สุดและสูงที่สุดเนี่ย ในสายตาผมนะครับคือเอราวันกาดิเย่เพราะเขาติดทีมชาติเยาวชนเราแล้ว ซินวาแม็กเซสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขานะครับเคยติดทีมชาติเยาวชนเรามาแล้ว แล้วก็พิรวัตรฟินบาวนะครับเขาเป็นนักเตะไทยแท้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาพิรวัตรน่าจะมาร่วมมาช่วย พิรวัตรฟินบาวเนี่ยติด ทีมชาติ ยู สิบแปด ของเยอรมนีแล้วนะครับ ท่านเรียกน้องมาก็ดีนะตอนนี้เขาอยู่คาสรู และอายุประมาณพิรวัตรนี่แหละเหมาะกับฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ อย่างยิ่งครับส่วนสูงนะครับเขาเกือบสองเมตรเนี่ย ร่างกายสรีระเขาดีมากแล้วเขาเคยมา ประเทศไทยเราแล้วนะครับเคยมาพูดคุยนะครับเคยเข้ามาดูสนามเขา พูดได้ง่ายว่า passion ของพิรวัตรเอราวัณซินวามักเซสเนี่ย เขายินดีจะมาเล่นกับทีมชาติไทยอ่ะ แต่ส่วนจูดเบลเนี่ยถึงแม้ว่าจะแบ่งรับแบ่งสู้อยู่แต่เขายังติดภารกิจทางด้านการแข่งขันนะครับการยังไม่มีความแน่นอนทางด้านสโมสร รวมทั้งเอริกคาวนะครับเราก็อยากจะได้นะวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะ แต่เขาก็ยังมีความหวังที่จะติดทีมชาติ นะครับของสวีเดนอยู่เราก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับส่วนทางด้านนักเตะอย่างเฟลิกพาสเคเนี่ยผมคิดว่าควรจะเรียกอย่างยิ่งเลย ถึงแม้ว่าจะยังเพิ่งหายอาการบาดเจ็บมายังไม่มีผลงานเยอะแต่เขาคือนักเตะเกรด A ครับ ระดับคลาสของบุนเดสลีกาเนี่ยควรจะเรียกอย่างยิ่งนะครับแอนเดียนสคอกมาอย่างนี้ครับ ถือว่าเป็นสโมสรมันโมไม่ธรรมดานะครับในลีกสแกนดิเนเวียเนี่ยถือว่าเป็นสโมสรระดับท็อปนะครับ แล้วก็สกอตคอนสเตเบิลเนี่ยอยู่ดันดียูไนเต็ดเขาอยู่ชุดใหญ่แล้วนะครับ เขาอยู่ชุดใหญ่ของดันดีแล้วเขาเป็นนักเตะเยาวชนของสกอตแลนด์ด้วยทีมชาติสกอตแลนด์ด้วย นะครับรวมทั้งอเล็กซานเดอร์เชิดชัยทองละเอียดเนี่ย น้องก็เป็นนักเตะเยาวชนทีมชาติของสวีเดนเหมือนกันแล้วน้องเองเนี่ย นะครับมีฝีเท้าที่ค่อนข้างจะดุดันยอดเยี่ยมนะใครไปดูฟอร์มได้นะอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดเนี่ย พิมพ์เข้าไปใน YouTube เข้าไปดูฝีเท้าน้องได้ครับ นักเตะเหล่านี้นะผมนั่งดูใน YouTube ผมก็รู้แล้วครับว่าฝีเท้าไม่ธรรมดา สามารถลงมาเล่นทีมชาติไทยเราได้เลย มันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่เท่านั้นเองครับเพื่ออนาคตของทีมชาติไทยนะ นะครับเราต้องสร้างทีมโปรทันทีครับส่วนทีมโปรเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะพูดทวนให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international แหละคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international แหละคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือด
ไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบประทาลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร